ชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพระราหูย้ายจุดเปลี่ยนชะตา 17 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 กราบสวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะขอมาทำการวิเคราะห์และพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์เกี่ยวกับการโคจรครั้งสำคัญในช่วงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นี้นะครับพระราหูนะครับเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพนะครับเป็นดาวที่มีความสำคัญและมีอิทธิพลต่อชะตาชีวิตของเราเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากเป็นดาวใหญ่นะครับเป็นการโคจรช้าจึงมีอิทธิพลค่อนข้างยาวนานจึงเป็นดาวที่มีความสำคัญนะครับดาวพระราหูจะใช้การโคจรแต่ละราศีเนี่ยนะครับใช้เวลาประมาณ1ปีกับอีก6เดือนนะครับโดยครั้งนี้ดาวพระราหูนะครับเป็นเจ้าเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็จะส่งผลโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองนะครับหุ้นส่วนชีวิตนะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนการงานการทำธุรกิจนะครับโดยครั้งนี้นะครับดาวพระราหูเจ้าเรือนคู่ครองจะโคจรออกจากเรือนสุภะมาทับเรือนมรณะหรือว่ามาสถิตอยู่ที่เรือนมรณะนะครับยาวไปจนถึงวันที่5พฤษภาคมปี68เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเกณฑ์จังหวะนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์คำพยากรณ์ผมก็จะขอแบ่งออกเป็นคำพยากรณ์ในด้านดีและในด้านที่อาจจะต้องระวังนะครับในเรื่องของด้านดีเนี่ยนะครับแน่นอนครับปัตตานิหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองนะครับดาวคู่ครองมาอยู่มรณะเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับสำหรับคนโสดหรือว่าคนที่ยังไม่มีแฟนนะมีเกณฑ์จะได้คู่ครองที่มาจากแดนไกลนะครับนะครับหรือว่าอาจจะได้คู่ครองเป็นคนต่างชาติต่างแดนต่างภาษานะครับและเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับมีเกณฑ์เรื่องของการที่จะต้องเดินทางไกลด้วยนะครับหมายถึงว่าอะไรนะครับดาวคู่ครองมาอยู่มรณะหมายถึงว่าคนโสดมีเกณฑ์ได้คู่ครองจากแดนไกลคนที่ไม่โสดเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะได้อยู่ห่างกับแฟนคู่ครองนะครับด้วยภาระหน้าที่การงานเนื่องจากดาวพระราหูมันคือเงามืดเกี่ยวกับต่างประเทศและมรณะมันคือการเดินทางเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ท่านจะมีเรื่องข่าวเกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยเข้ามาค่อนข้างบ่อยนะครับอย่าไปตีความหมายว่าจะเลิกกับแฟนนะหมายถึงว่านะครับแฟนอาจจะอยู่บ้านนะครับหรือว่าเราอาจจะอยู่บ้านก็ได้นะครับแล้วก็แฟนเนี่ยไปทำงานนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีการเดินทางค่อนข้างบ่อยในช่วงของ1ปีกับอีก6เดือนนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องความรักเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ดีนะครับมีโอกาสได้คู่ครองแดนไกลหรืออาจจะได้คู่ครองเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะครับช่วงนี้ชาวราศีสิงห์จะเสน่ห์แรงกับพ่อม่ายแม่ม่ายนะครับส่วนในเรื่องของมุมมองเกี่ยวกับด้านการทำงานนะครับปัตตานิหมายถึงหุ้นส่วนนะครับก็คือหุ้นส่วนการทำงานชาวราศีสิงห์นะครับจะได้หุ้นส่วนที่เป็นเพศตรงข้ามนะครับที่มาจากแดนไกลนะครับ ทำอะไรร่วมกันกับธุรกิจที่นะครับเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะส่งผลในด้านดีนะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะ ทำออกมาได้ค่อนข้างดีทีนี้มาสู่คำพยากรณ์ในสิ่งที่อาจจะดูเหมือนต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับดวงคนเรามันมีทั้งดีและไม่ดีนะครับเราก็ต้องมาดูทั้งสองด้านนะครับในส่วนที่ไม่ดีเนี่ยนะครับก็มาดูในเรื่องของความรักนะครับเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ชีวิตสมรสหรือว่าชีวิตคู่ครองเนี่ยนะครับจะเต็มไปด้วยความทุกข์นะครับหรือบางทีความรักในครั้งนี้เนี่ยอาจจะเปิดเผยไม่ได้นะครับอาจจะต้องเก็บเงียบงำไปก่อนนะครับไม่สามารถที่จะเปิดเผยนะครับเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองแบบออกหน้าออกตาได้นะครับผมและเนื่องจากเป็นดาวพระราหูด้วยนะครับก็ให้ระวังเกี่ยวกับการถูกโกงถูกหลอกให้ลงทุนนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังสุขภาพของแฟนอาจจะเจ็บป่วยในช่วงนี้นะครับอันนี้ก็คือในมุมของด้านเสียซึ่งเราจะรู้ได้ไงล่ะว่ามันดีมันเสียนะครับเราก็ต้องไปดูในมหาทักษะเพิ่มนะครับว่าปีนี้เนี่ยดาวพระราหูเป็นกาลกินีจรไหมถ้าไม่เป็นมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นและพระราหูในพื้นดวงเดิมตอนเกิดเราไปอยู่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลักๆเลยนะครับแบบกำปั้นทุบดินเลยนะครับในช่วงนี้ถ้าเกิดมองในมุมเสียก็ระวังสุขภาพของแฟนเจ็บป่วยนะครับหรือว่าเรื่องการทำงานการลงทุนเนาะนะครับเราเหมาะแก่เรื่องการลงทุนกับต่างประเทศแต่ถ้าเกิดภายในประเทศเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีไม่ค่อยส่งผลด้านดีเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับผมก็มีทั้งด้านดีและไม่ดีเนาะก็ลองไปพิจารณาและสำรวจตัวเองดูแล้วกันนะครับในช่วงวันที่17ตุลาคม2566ไปจนถึง5พฤษภาคมปี2568เป็นเวลาทั้งหมด1ปีกับอีก6เดือนโดยประมาณนะครับผมและในช่วงที่ดาวพระราหูมาตกเรือนภพมรณะนะครับใครที่ทำงานด้านต่างประเทศเกี่ยวกับสื่อออนไลน์นะครับเกี่ยวกับการเก็งกำไรหวังผลประโยชน์กำไรนะครับโดยเฉพาะอาชีพที่จับต้องไม่ได้นะครับอาชีพที่จับเสือมือเปล่าเนี่ยท่านจะทำได้ค่อนข้างดีเนาะนะครับบูชาพระราหูหาโอกาสไปกราบสักการะบูชาขอพรเทพพระราหูหรือหาเป็นรูปพระราหูเป็นจี้สร้อยพระราหูนะครับแขวนพกติดตัวด้วยนะครับเป็นการช่วยหนุนดวงชะตาท่านในช่วงนี้นะครับพระราหูท่านจะได้ประทานพรเรานะครับยิ่งเราบูชาท่านท่านก็อาจจะเมตตาเรามากขึ้นนะครับจากกับร้ายจะได้กลายเป็นเรื่องดีๆนั่นเองนะครับส่วนการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวพระราหูเนี่ยให้ไปทำบุญเกี่ยวกับด้านแสงสว่างและกันหลายคนก็อาจจะตั้งคำถามพระราหูเขาถวายของดำไม่ใช่เหรออาจารย์นะครับอันนั้นคือการถวายเครื่องบูชาแต่เรื่องการทำบุญเราต้องทำเกี่ยวกับด้านแสงสว่างเพราะพระราหูคือเงามืดคือความขมุกขมัวนะครับไปทำบุญเกี่ยวกับด้านแสงสว่างเช่นชำระค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟนะครับแล้วดวงชะตาวาสนาท่านนะครับในเรื่องของคู่ของความรักหรือการทำงานแบบมีหุ้นส่วนจะสำเร็จดีในตลอดทั้ง1ปี6เดือนจากนี้ไปนั่นเองครับสำหรับวันนี้ช่องหัวใจนาคาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงตอนท้ายรายการเราแล้ววันนี้นะครับยังไงอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์กดปุ่มแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ